เขาเราว่าเขามาเลี้ยงก่อนแล้วเอาสัก เลี้ยงสามตัวด้วยมันตายได้หลาย
อืม
อ๋อครนน้ำมันมาเนี่ย
ทะล่นจ้ะ
ต้องครนด้วยนะฮะ
มัน
โอ้
มันคั่วใส่กับปลาร้าหน่อย
คั่วใส่กับปลาร้านัวโอ้ยอยากได้หอยด้วยเนาะ
ไล่ไหลละ
มันมีหอยคือสิคัก
อยู่ไอ้ทุ่งนาป่ะเนี่ย
อืมอยู่ทุ่งนานาข้าว
นาข้าวป่ะ โอ้
กระดาษจับมาว่า
ถ้ามี
ก็ไปวันนั้นไปถ่ายคลิปก็เห็นอยู่
เห็นไหมจ๊ะเอ็ม ป้าถ้าเรามีหอยมาต้มมาคั่วด้วยนี่อุ้ยสุดยอดเลย
เจ้าไปจับ
ทอดหรอป่ะ
ยัง
มึงเจ้าไปจับ
มันแห้งก่อน
อ๋อไฟลง
สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ดาแฟมิลี่นะคะ ตอนนี้เราก็ ยาชิเข้าครัวนะคะ
มื้อเที่ยง มื้อเที่ยงเรา
ตำส้มตำมื้อเที่ยง ตำปูนะคะ FC
ตำปูเขามีข้าวปุ้นอยู่หวะ
ตำปูปลาร้ามี
เอาซ้ำนี่ล่ะมากระเทือมา
โอ้
ตำอนุบาลจ้า
จัดไปได้หมดยาก วันนั้นไปกินอยู่ดอนเพชรเพชรกินมาเบิดเลย เพชรพริกแห้งเนาะโอ้โหทีเด็ดมากพริกแห้งพริกจาน
บ่แม่นมันอันนั้นหรอบ่บ่แม่นมันแห้งหรอบ่แม่นพ่ออันนั้นหรอบ่ประดา
มาได้มาได้มาดูไม่
ไม่ได้นะ
เออ ครัว โอ้ครัวแม่ครัว
พอดีเลยบ่
โอ้หอมแล้วหอมแล้ว
พอดี
กินอะไร
อันนี้เราตามอนุบาลนะพี่น้อง
ตามอนุบาลสอง
อยู่กับสวก็คอยไปกินกับคือสวเลยปลาร้านัวนะคะ ปลาส้ม เข้มข้น
มาแล้วค่ะ นี่ค่ะตำปูปลาร้า
มา ปาดใส่
มะนาวไหม
บ่เอาแต่มาอันนี้มาคือค่าห้าวแล้วก็
สมโพดเนาะ
มะนาวไม่หอมมะนาวนั่นนะ อันนี้มัก เอิก
นี่นะคะ อาหารจานเด็ดนะคะ จากทุ่งนาเรานะคะ
หอมมากเลย
ตำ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 
หอมหอมหอมน้ำปรุงยาตำส้มตำ
นี่มันบ่แซ่บคือเขานี่แหละเขาตามน้ำกินกับเอา
ไปใส่ที่หลัง
ใส่ที่หลังเอา
ค่อยกินกลับเนาะ
ลงมือแล้ว
กินสมุนไพรกินกลับ
ฟังเสียงคุกกะหิวแล้ว
เอามาเลยข้าวปุ้นมาใส่ข้าง
ใส่ถาดใส่ถาด
ๆใส่ถาดข้างๆซิมซิมซิม
คุณไรฮะ
เจ้าแซ่บที่เจ้าอ่ะซิมก่อนซิมก่อน ซิมก่อน เราจะ ใส่ลงไป พิสดาร พิสดาร จังได
อร่อย
อร่อยบ่
นี่แหละเรียกว่าตำปูปลาร้า อร่อยอร่อย
ข้าวบุ
จานมาจานมาโอ้ยเทใส่นี้เทใส่
เทเลยนั่นเลย เทใส่เลยอ่ะมา
อย่าไป โอ้
แซ่บแซ่บแซ่บ
ขวดขวดโค้งแห้งขวดโค้งแห้งอ่ะ
แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บมื้อเที่ยง โอ้ยโคกสิบ่โคกสิบ่ทะลุบ่
บ่ ไปบัดนี้เฮา
ปูปูปู
อ่ะโซ่โซ่โซ่
นี่
อ่ะ ไป
นี่เขาเรียกว่าตำปูนะ FC
เอาไป
ไป
อ่ะโซ่อ่ะโซ่โซ่โซ่
ตำปู แซ่บหลายแซ่บหลาย
ไปบัดนี้ไปเฮา อันนี้แผนกนี้เกี่ยวข้าวโพดออกไปก่อน
เจียวเขาโปะเอาไปก่อน
อันนี้เจ้าสิกินบ่เนี่ย บ่
เออมันมีละเหลือยาก
เจ้าสิกินบ่
เหลือยาก
เอาไปทั้งพุ่นไปทั้งจาผมไปกินข้าวปุ้น มันเข้านะไปจาโลด
อังจาหลุดบ่ มา
กินข้าวปุ้น
มาพี่น้องมา ตุ่มโฮมมือเที่ยง อ๋อ คักเนาะ คักอีหลี
ข้าวปุ้นเกียบนึง
คักอีหลีขอมาแกะปูแกะปู ถ้าพี่หมวยเห็นแล้วพี่หมวยก็อยากเด้อ <coughs> อยากกินหยังลูกฮะ อยากกินหยัง
ไม่เอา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 
มันกินไม่ได้กับปูมันติดคอ
โกโก้โกโก้ไปนอนไปนอนเร็ว
หอม แซ่บหลาย
ไปนอน ไปนอนแล้วนะผมของเจ้านะผมอยู่นะผมลูกขันผม
มันเดียว
แซ่บหลายหอมอ่ะ
มันมา ใส่ตัวผู้ตัวเมียได้มันสีมันกว่าตัวผู้ได้จ้าเออเออนี่แหละ
อืม
มันจะมันกว่า
ตัวเมียมันกว่าเนาะ
อืม มันมาก เห็นปะ
พอดี
เห็นปะพอดีปะ
แซ่บหลายพี่น้องมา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  เฮ้ยดี กับข้าวบ้านๆนี่แหละสุดยอดแล้ว เอ้าลูกอีสานลูกข้าวเหนียว กินฮอดป่าเนาะ
มาเด้อปัจจัน
ป่าชอบจำ เปิดฝาออก
จำเอา
อืม
เขายอมมาเอิ้นก็หาอยู่ ให้เก้านั่นล่ะกระดาลง
อืม
มันจะมีอีก
อืม
ตาเขา
อืม
จับเอาเลยบอกเลย คน
จับเอาเลยนางจับเอา
บ่ได้คนนะ
บ่
น้ำท่านแห้งเลย น้ำแห้งมันก็ได้คุดแล้ว
ใส่ไปแถวอันนี้นั่ง
อ๋อเปิดออกมามาอีกที
มัน
แซ่บ
งั้นพักผ่อนบ่
เข้ากันละ
นี่แล้วอัน เอาอัน
แม่กินแล้วนะครับ
อืม กินก่อนแล้ว
กินเจ กินก่อนนะ เดี๋ยว FC ถามหา
อืม
เอาปูมาจีกับจำดองปูแล้วให้ลูกเนาะ
อืม
เอาเกลือใส่เยอะน้ำปลาใส่อ่ะ
ปลาแดกของม่วงนะปลาแดกนะ
น้อยอยู่ใหญ่ ไปตำกระแซ่บยังวะ
ปลาส้ม ปลาส้มอร่อยกว่า
มันคือได้ตำกระแซ่บ
ปลาปลาร้านัว
น้อยอยู่ เบิ่งปู อืม แซ่บครับพี่น้อง
แซ่บแซ่บแซ่บ
เปิดออกมา เดี๋ยวเต็มเต็มทั้งนั้น
ถ้ามันไหลเขาไปดองเลย ดองมาแซ่บเนาะ
แม่
ดอง
มันก็เต็มดองอ่ะ
อืม
ดองเป็นน้ำปลา น้ำปลาที่พรส
ต้องซีพรสเนาะ
เนี่ยเพราะเราจะเป็น
ตำมาหุงกับนัวกับปูกับแซ่บ
ปูมันส้มตำนัว เข้ากันครับ
เขาทำค่ะว่าอย่างนี้
จะได้ไม่มีหอยเนาะ ปีที่ผ่านมาหอยนาเราเยอะมากเลยนะยา
แต่ทีนี้ไม่มี
ไม่มีเลย หายหมดเลย
หอยเชอรี่
หอยไม่ค่อยเห็นเลยเนาะ
ไม่เห็นแล้ว เมื่อก่อนมันจะอยู่ในฟอง
อืม
ปลาอันเออวะ ปลาหมอเหรอเนาะยังหลายเนาะยาชีเนาะ
นั่น
ปีนี้ไม่เห็นเลยนะ
โอเค
มันต้องตัวเมียเหลือตัวผู้ทีนี้ คู่กับมันเหมือน
แต่พวกกับมันแมันบ่มันบ่
อืม มัน
มัน
นี่นะคะสิเนื้อปูทั้งนั้นเลย
แต่มันน้อยกว่าเมีย
อืม
เดี๋ยวพูดมันจะลงเลงลงเลงเนาะ
อืมตัวใหญ่
เนื้อมันไม่แน่นนะ
ตัวใหญ่
เนื้อมันไปอยู่ที่กล้ามหมด
กำลังไก่
สุดยอด
ก็ทหารวิ่งอาจจะไปวันที่หนึ่งจ้า
1 พฤศจิ
นั่น
อืม ตามภาษาอยู่
อืม
สระบุรี
หายแล้ว หยอกไปหยอกมาทำไห้มันน่ะ
แล้วสิได้ให้อีกเนาะ
อืม
ตอนไปฝึก ฝึกไปเรื่อยขึ้นฮอดบ้านแล้วมัน
เป็นหอนน้อง
อืม พอแล้วเมีย
หอนพ่อกับแม่ว่าตอนอยู่กับพ่อแม่บ่ได้โดกบ่
มาสั่นเขาสิว่าทอทหารอดทน
ผมก็ร้องนะ
บ่
ร้องมา
อืม
ขึ้นฮอดบ้าน ไปอยู่ต่างถิ่น
อืม
ใช่กว่าแต่ให้คือกัน
ร้องอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่แหละหลังจากนั้นก็ปรับตัวได้
สมัยตะกี้
อืม
สมัยตะกี้แถวบ้านคนไม่ค่อยได้เรียนหนังสือได้เนาะแต่บ่ฮู้จักเนาะซ้ายหันกะจักทางใดซ้ายจักทางใดขวา
หันมาถือจ้ะ
อืม
ขวาหันเหรอหันบ่ถือเด้อเด้อดาๆแล้ว
อืม
เขาก็ให้แล้วเขาก็บ่อยากไปแล้วเนาะเป็นทหารเนาะ
อืม
เฮาบ่มีความรู้นะเฮาบ่ได้เรียนหนังสือนะรุ่นเก่าๆรุ่นก่อนๆนั่นน่ะ
อืม
บางคนจะแต่งงานหรือยังตอนทหาร
อย่าง
ยังเหรอ
หอดบ้านอย่างเดียว
อืม
ของผมเรียนในสิบ
ไปสอบบ่ เรียนในสีใบแล้วบ่
ผมไม่ได้ไปเป็นทหารเกณฑ์
อ๋อ
ผมสอบเข้าโรงเรียนในสิบแล้ว
จ้ะ
เข้าทหารเรือ
ทหารเรือบ่หน่วยซิวน่ะบ่
อืม
เขาลงน้ำเนาะแบกไม้อยู่น้ำเนาะ
จริงๆมัน หมดทุกหลักสูตรแต่ว่าอยู่ที่พื้นที่
น้ำบ่
พื้นที่ของแต่ละ เรา
อยู่ที่ครูฝึกด้วยบ่
อืม
มันก็ โหดไปตาม
มันลงน้ำ
ทางของมันทางเรือก็ของเรือบกก็ของบก
มันต้องเข้มแข็งเนาะ
อากาศก็ของอากาศ
แต่ว่าเพื่อฝึกได้แล้วก็สบาย
อืม
เวลาออกรบออกมาแล้วก็สบาย
อย่างสงครามนี้เนาะกับเขมร
อืม
กระปู
ที่เขาว่าเลือดแลกเลือดนะ แบบแลกอีเดียวบ่อาจารย์
แม่นครับ
ไม่ออกรบเนี่ยเลือกแลกเลยบ่
แรกรอ31เปิดหน้าแรก
เราตายไป
รอ31ของทบได้รอ31
บ่
หมวกแดงตัวพิเศษ
หมวกแดงน่ะเขาแลกเลยเนาะ
โดดออกจากบังเกอร์
อืมกระโดดออกจากมังเกอร์ไปเลยสิยิงไปเลยบ่
รัวเบี่ยงหน้ากระดานไปเลย
อ๋อ บ่มันมีเสื้อเกราะมีอะไรไหม
นี่
มีอยู่เนาะ
เขาก็เริ่มปล่อยคลิปออกมาแล้ว
เออนั่นแหละ
สมัยนั้นบ่
เดี๋ยวนี้แหละ
บ่
ล่าสุดเนี่ย
ล่าสุดนี่แหละ
อืมแสดงว่าเขาตกข่าว
เขาเราประกาศเลยนะตัวเราออกไปนะ
แสดงว่าเขาตกข่าว
อืม ประกาศแล้วก็ย้างออกไปเลยนะ คือเขาเลือดเลือดเลือดนะนะ
แบบเขาก็ย้างมาหาเขาเขาย้างหาเขา
การเลย
เผชิญหน้ากันเลย
บวกกันเลย
อืมโบกเดี๋ยวเลยนะ เขาก็เลยเขาก็เป็นหน่วยรบพิเศษคือเดียวเนาะเขากันเนาะ
ครับ โอ้ วัด
มามา
มาค่ะพี่ยาย
ท่านพอดี
เฮ้ยกินข้าวครับ
สวัสดีค่ะ
ส้มตำกับจีปูว่าปู
ไปใจเนาะแต่งหล่อแท้มือนี้น่ะ
โอ้ยรอคนรออยู่แล้ว
ก็ไปให้แต่งแบบไหนก็เป็นแบบนี้
โอ้หล่อทุกวันเลยเนาะ
ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่รออยู่แล้ว
มาค่ะกินส้มตำค่ะ
โอ้
เอาใส่โทนขาวโทนดำแล้วนะ
ต้องใส่ตัวขาวตัวดำแล้ว
ตำปูปลาร้าค่ะ
จำปูดู
จะไปใส่สีอะไรไม่ได้เนี่ย
ฉูดฉาดไม่ได้นะ
อุ้ย
นั่นแหละ
เอา
อืม
แต่จำอองปูดูสิ
เอาเลยครับ
<laughs> เอาแล้วไม่กินเราไม่ลองว่ะ
เอาเลยเอาเลยนี่กินข้าวเหนียวนี่
พอดีพอดี
พอดี
น้ำจิ้มก็ยังอยู่นะคะ
กินอะไรเมื่อกี้
น้องก็มีเส้นเนี่ยมีถุงกับน้ำยา
ขอมะกอกินเลยว่ะ เป็นอย่างนี้กินแน่อันนี้
อ๋อไม่กินปูอ่ะ
มันไม่แข็งปูตัวผู้
ตัวนี้ก็แข็ง
เดี๋ยวประดากินจะเต็มจานแล้วนะ
ผมเนี่ย มันจะอร่อยมันจะลอกออกหมดเนี่ยเห็นไหม
อืม
มันจะนั่น
ต้องพวกปูทะเลใช่ไหมเนื้อเยอะ
มันก็อร่อยดีนะ
เสียเวลาแล้วเก็บห้องนะ
อืมพอละ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
คน17 นาที
มา คุณนะขอด้วยจ้า